พูดมาสนานเลย
และช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
ครับ
ถึงเวลาแล้วที่ท่านจะได้พบกับ นักร้องหน้าส้นตีนนะฮะ
นักร้องชอบกินโอวัลติน
นักร้องชอบกินเฮียเดินมาไม่ใส่ถุงเท้ามาด้วยครับ
เอาออกก่อนมันอับ
อ๋อมันอาบครับ
เป็นถึงคิวผมแล้วนะ
ครับ
ทางบ้านหรือตากล้องอะไรหยุดไลฟ์สดเลยครับ
เอาทำไมอ่ะ
ทำไมฮะ
กูอายเขาดิ
จะไปอายทำไมคนอื่นเขาหน้าตาปกติมีใครทั้งประเทศหน้าเหมือนส้นตีนแบบเราไม่มี
อันนี้ช่องไหนบ้างเนี่ย
เอาแล้วมีช่อง
หลายช่องหลายเพจสมาคมตลกด้วย
อ๋อ
ครับ
อันไหนสมาคมตลกช่องไหนกล้องไหน
อันไหนเพจสมาคมตลก ก็ไลฟ์สดนี่ก็ไลฟ์พ่วงกันไปนะฮะของ
ไหน อ๋อทั้งหมดเลยนะ
ทั้งหมดเลยของมหานครออนทีวีด้วย
ใช่ ตอนนี้ก็ทั้งหมด 4-5 ช่องที่ไลฟ์สดแชร์กันไปตอนนี้ก็มีคนดู8 คนแล้ว
สบายละเดี๋ยวกูร้องให้หมดออกหมด
สบายไป หมดเลยหมดเลย
อ่ะเดี๋ยวตี
ว่าไงครับผม
แชร์ด้วยนะโอเค
เฮ้ยเขาชูนิ้วอะไรให้มึงไว้ครับเขาบอกอะไรวะ
กี่
ไม่รู้
คนดูกี่คน
กี่คนละ
สอง
สองคน
สบายแล้ว
มีเพื่อนแล้ว
คุณพี่ครับถ้าคนดู2 คนปิดเถอะเปลืองแบตเปล่าๆพี่เชื่อผมนะ
เขาดูเขาเองเขาดูเขาเอง
โอเคโอเคแล้วแต่
อ่ะโอเค
เอาพี่จอร์จเจียวเจ้าเอาพี่จอร์จก็มา
อาจจะได้ถึง 3 คนก็ได้นะไม่แน่นะ
เอ้า
มาเลยอ้วนมาเลย
เอ้ย รีบร้องเถอะ
ทำไม
กูง่วง
เดี๋ยวพี่จอร์จอยู่กับพี่ปลาคราฟเลย
โอเค
ฟังเพลงลูกทุ่งสักไม่เกิน
ต่อจากนี้จะเป็นทีมงานเข่งบิ๊กโจ๊ก
3 เพลง 3 เพลงพอ
เร็วๆหน่อยฮะ รีบๆร้องรีบเล่นสายันปัญญาจะหลับอยู่หลังๆพี่แสบ
อ๋อสัญญา มัน สายันปัญญาอีกโอ้
ตลกจะอยู่หลายคณะ
ลอง เรือมาหารัก3 4 5 6 คน
สักคน
รวยหรือจนใจรักแน
เอ้ยมันดูอะไรอ่ะ
่ 10 ย่านน้ำ300-400
7
ลำแคว สอดสายตาแลหาหญิงรักจริงหนึ่งนาง
นักร้องหน้าส้นตีนออกหน้าเวทีแล้วครับ
ที่เร่ร่อนนอนกิน
หน้าโอวัลติน
กับเรือน้องจงคิดเอื้อเฟื้อให้จอดเรือหน้าบ้านขวัญ ยืน คืนนี้เดือนมืด
อะไรหรอ
เดือนแจ่ม
พอจอดพักแรม2 คืน
มึงหาอะไรเด้อ
พอรุ่งเช้านอนตื่นจะลาขวัญยืนล่องเรือต่อไป น้ำคู่เรือเสือคู่ตะลิ่ง
คู่ป่าไอ้ต้อย
ดาวคู่ฟ้า อินทาคู่เขาเขียว
สั่นทำไมเนี่ย
ที่มันแก
มันหนาว
่
มันหนาว
นอนแย่คนเดียว
เป็นหนุ่มนอนก้มไอ้สัตว์
ไรคู่เกี่ยวกอดเรือเววา รุ่งอรุณเบิกฟ้า
แล้วเจ้าแก้วตา
ต้องถอยเรือก่อนนะ แม่ขวัญเรียมพี่ขอลาก่อน
ตา เพลงที่อะไรขัดทั้งเพลง
ชาวเรือต้อยติ่ง
ต้อยต่ำ
ตัวแดงเหมือนดินหน้าดำโบกมือลาแก้วตาตอนค่ำ
ตัวดำแน่นอนไอ้ชัด ไว้
แม่คนตาดำอย่าลืมชาวเรือ
ตางอน ชาวเรือเฮียแล้ว
มึงก็ขยันตามแปลให้มัน
ก็แม่งผิดทั้งเพลง
ถ้ามึงรำคาญไม่ต้องแปลให้มันปล่อยให้มันร้อง มึงจะจ่อทำไมไม่ต้องจ่อ
อ๋อ มันออกลำโพง
ไม่ใช่ละนาดเหรอ
มันออกลำโพง
ใช่
ไม่ใช่แอคโคเดียน ขอบคุณวงตีลูกเมียน้อยฮะ
เมียหลวงหรือเมียน้อย
อ๋อลูกเมียหลวง
เป็นบุญยาย
บุญตา
ที่ได้ไปปากน้ำปราณ
น้ำโพย
พบน้องที่นั่น
คนโก้
ผูกโบรักสีดำ
แล้วแต่มึง กูว่าแล้ว
น้ำใจเอื้อเฟื้อหนุ่มเรือไม่อยากลาไกล อยากขายเรือซื้อนาซื้อไร่ แล้วขายไร่กลับไปซื้อเรือ
ถูกต้องแล้วครับ
หยุดโลกเอาไว้สัก 3 นาที
ทำไมเหนื่อยอย่างนี้ว่าฟังเพลงมึงเนี่ย
ฟังเสียงผมนี้นักเพลงยากไร เพลงร้องกล่อมโลกทั่วไป
เอาสักคนกลับบ้านไปแล้ว
แต่ยังผมทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้ หลัง เวที
มึงเป็นนักร้องคนเดียวที่น่ารำคาญมากเนี่ย
ก็ ร้องทีเดียวไปเลย 3-4 เพลงจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
อ๋อเพราะมีนักร้องรออีกเยอะ
ใช่รอเยอะเลย
ครับ
มี
ต่อมันเอาไหมล่ะ
น้ำท่วมอีแม่พอหรือยัง
ไม่ได้
เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวมันมา
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวมันมาไม่รู้มันเตรียมตัวมาหรือยัง
อะไรพี่โจ้สายัน
ต่อจากผมก็ผมร้องแค่นี้พอต่อจากผมก็เป็น
ครับ
อ๋อขอหน้าไม่ทันสมัย
แพงแพง แพงแพง แพงครับ
นี่เขาขอเพลงเหรอเขาด่ามึงเนี่ย
ขอเพลง
ขอเพลง
อ๋อเหรอหน้าไม่ทันสมัย
คือเมียนายกขอ
อ๋อ
อยากร้องแต่ได้เกรงใจเพื่อนร่วมศิลปิน
เพื่อนอ่ะ
เฮ้ยเขาให้ตังค์ไว้ร้องไว้ร้อง
อ๋อร้อง
เอาแฟดเดียวแฟดเดียวแฟดเดียว
มึงนี่ไม่ใช่นักร้องเห็นแก่เงินเลยนะ
ร้องไว้ เมียนายกขอไม่ร้องก็โดนด่าอ๋อ
จริงๆ จังหวะตะลุงนี่ไม่มีใครเต้นเกินพี่จอร์ด จังหวะตะลุงเนี่ยเอาเหอะเต้นไงก็ฮา
อ๋อนี่เขาเต้นได้เหรอ
โอ้โห
พี่จอร์จเต้นได้นะ
เฮ้ย ที่ขำ เฮ้ย นี่
หน้าคนรักเก่า
รักเก่า
เก่า
ถูกแล้ว
สนิม แม่ ยิ้ม ยิ้มไม่ทันสมัย ยิ้มไม่หวานน้องจึงได้ผ่านเปลี่ยนใจ
รางวัลรางวัลเฮ้ยรางวัล
ไม่เหมือนหน้าคนรักใหม่
เมียนายก
หวานคอไส้วิ่งหนี บาดคอ มาทำท่าแล้วหน้าคนเอารักใหม่
ขอบคุณรางวัลจาก
ใหม่ชื่นใจแจ่มจันทร์
เมียท่านนายกนะครับ
ไม่ทันให้เขามาขอ น้องนางคนนี้พี่ไปเข้าเชือดคอ อย่ากลัวผู้ชายหล่อๆที่มันมอสอเจ้าพ่อเลยดี
เพราะหน้าพี่เก่าไม่ทันสมัย
เพราะหน้า เก่าไม่ทันสมัย
เหมือนเสื้อชั้นใน
เสื้อชั้นในที่ใส่มาตั้งหลายปี
ที่ใส่มาตั้งหลายปี
ที่ใส่มาตั้งหลายปีหลายปี น้องเลยเห็นพี
น้องเลยเห็น่พี่
เป็นของที่ไม่มีราคา
เป็นของที่ไม่มีราคา
หน้าคนรักเก่าเก่าจนขึ้นสนิม แม้ยิ้มยิ้มอย่างคนเววา
มาแล้ว
มันล้าสมัยหยุดที่ผู้ชายบ้านนา อย่าไปชอบใครดีกว่ารู้ตัวว่านาไม่ทันสมัย
อย่ากระทืบดังเดี๋ยวคนข้างล่างตื่น
ไม่มีคน
จะขี่ม้า
นักร้องเสียงเวหารุ่งอรุณเบิกฟ้า
ให้รางวัลให้รางวัล เพราะหน้ามันเก่าไม่ทันสบาย
ควักรางวัลเลยครับเฮ้ย
เสื้อชั้นในที่ใส่มาตั้งหลายปี
เฮ้ย
เพราะแฟนคนใหม่ของใหม่ดูใจละสิ
จะให้เท่าไหร่วะ ให้เท่าไหร่วะ
น้องเลยเห็นพี่เป็นของที่อยู่นี่
ให้
ไม่มีราคา
มองไม่เห็นคนร้อง
หน้าคนรักเก่าเก่าจนขึ้นสนิม แม้ยิ้มยิ้มอย่างคนเววา มันล้าสมัย หยุดที่พี่ชายบ้านนา อย่าไปชอบใครดีกว่ารู้ตัวว่านา ไม่ทันสมัย พอแล้วนะครับเพราะว่า
คุณพี่นี่สุดยอดเลย
ทำไมฮะ
อยู่ก็ไกลอยู่ก็ไกลรองเท้าก็ไม่มีใส่ยังอุตส่าห์เดินเอาตังค์มาให้
ให้รางวัล ให้รางวัลผม
ครับ
เอาเนี่ยผมเคยเจอ
ครับกูยังไม่จบมุก
โอเค
อะไรนะ ปรบมือกับพี่ปะครับพี่ปะครับ เดี๋ยวมีศิลปินอีกใครนะพี่จ้อ พี่สังอ่ะเชิญพี่สังพี่โจ้มาเลยฮะพี่สังพี่โจ้
โอ้ มาเลยครับไปเลยครับ
นะครับ
อีกสักครู่หนึ่งจะได้พบกับนะครับสายันปัญญาปล่อย
ครับ
ให้หลับไปก่อนหลับไปก่อนเดี๋ยวปลุก
ยังอยู่พี่แสบยังอยู่
พี่แสบสามชุกยังอยู่
ครับยาสีฟันสมุนไพรถั่วแระใครจะนำไปจำหน่ายติดต่อที่ผมและพี่ถั่วแระ
ในราคาต้นทุนนะครับไปขายเอากำไร
ครับผมยา
ลงทุนไม่เยอะนะฮะ
ไม่เยอะไม่เยอะฮะลงล็อตแรกก็400,000นะครับ
โอ้โหเยอะไป
โอ้คือไปขายแล้วกำไร4 ล้านไง
ครับ
มาครับมาครับเดี๋ยวถามพี่เลก่อนเป็นไงครับพี่เล
ถ้าลงเยอะก็ได้เยอะ อ่ะใครครับพี่เล
ขอเชิญพี่สังดอกสะเดานะฮะแล้วก็พี่เป้า พี่โจสายันสวัสดีนะนาน
อ๋อ
ครับอ๋อบอกเดี๋ยวให้พี่ทูลร้องเพลงให้พี่ศรีบานสักหนึ่งเพลง
อยาก อ๋ อพี่เจเลขอให้พี่ทูลร้องให้เพลงหนึ่งดีเพลงเดียว อ๋อที่แต่งพี่ทูล
อ๋อพี่ทูลพี่ทูลพี่ทูล
อ่ะพี่ทูลอยู่ไหนพี่ทูลเชิญเลยครับพี่ทูล
เชิญครับเชิญครับ
พี่ทูลแอะแฮะ
อ่ะ พี่เจเลขอให้ร้องหนึ่งเพลง
เอ้ยเดี๋ยวพี่ลงไปก่อนใช่ไหม
ใช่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 
อ่ะ พี่ทูลเชิญเลยครับพี่
ยืนก่อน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 
อ่ะ คือพี่เจเลอยากให้พี่ทูลนี่ร้องที่แต่งให้พี่ศรีบาน
แต่ได้แต่งมาจากใจเลย
จากใจพี่ทูลแต่งสดๆเลยเมื่อวานครับ
เพราะว่าเราต้องรีบร้องให้สีบานก็ฟังเพราะว่าสีบานจะรีบไปนอนต่อ
อ๋อครับ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่คงไม่นอนแล้วก็เผาขึ้นสวรรค์ไปแล้ว อ่ะเชิญเลยครับพี่ทูล
เพลง มันเป็นเพลงน้ำตาอีสาน
ครับ
ครับ
นะฮะแต่ถ้าหากว่าคีย์มันจะสูงไปหรือเปล่าเพราะเสียงผมตอนนี้แหบแห้งหมดแล้ว
พี่เล
เมื่อเย็นใช้งานบ่อย
พี่เลกับพี่จอร์จเดี๋ยวใส่ชุดกล้วยหอมจอมซนเลยนะพี่นักรักคำคองต่อนี่
เฮ้ยไม่ใช่ลูกทุ่งไทยหัวใจสิง
เดี๋ยวต้องขอดูเนื้อด้วยเพราะว่า
พี่เจเลเชิญเลยครับพี่เลครับ
มา
พี่เลขึ้นด้วยพี่เลมาปรบมือให้กับพี่เจเลเชิญยิ้มสักครั้ง มาพี่มา
อันนี้เป็นเพื่อนรักอีกคนหนึ่งนะครับอยู่กินกับพี่ศรีบานมา
โอ้นี่ ดูแลตั้งแต่พี่บานเนี่ยเข้าโรงพยาบาลวันแรก
ครับ
ยันวันสุดท้าย
ครับ
นะฮะพอขึ้นไป วางดอกไม้จันทร์ลงมาเนี่ยโอ้น้ำตาท่วมเลยพี่เจเลเนี่ย
พี่เลร้องไห้เลยเพราะเสียใจไงไปเหยียบสายออกซิเจนพี่บานเข้า
ไม่น่าพลาดไม่ใช่อย่างนั้น <laughs> เชิญพี่เลเชิญพี่เล ครับพี่จอร์จมายืนคู่ด้วย
คือ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกคน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น ท่านผู้ชมและแม่ พวกตลก
ศิลปิน
แล้วก็ นักร้องดาราแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดูแลคุณศรีบานก็วันนี้มากันหมดเลย ก็แค่นี้ก็ไม่มีอะไรก็คืออยากฟังเพลงของ มึงจะยืนปากห้อยทำเพี้ยอะไรนะ
เวลาพี่เลพูดก็ยืนหันหลังไอ้เรื่องหันมาเจอปากติดกันเป็นกาวสองหน้า
ไอชิบหาย ไอ้เหี้ยไปกาวดักแมลงสาบเลยไอ้ชิบหาย
เอาพี่ เอาอย่างละคำของ
เอาของคุณทูลก่อนคุณทูลก่อน
ลองดู นะฮะ
เดี๋ยวรักคำขอไว้ทีหลังไอ้ลอก
อันนี้แต่งไปให้
ครับ
สีบานโดยเฉพาะนะครับ
แต่งให้สีบานโดยเฉพาะเลยพี่สีบานฟังอยู่
ทำนองน้ำตาอีสานของพี่เป้าสายันสัญญาเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้พี่ตูนเอ๋
ครับ
สี บานจากไป ตลกพี่น้องน้อยใหญ่ ใคร ควรหา สิ้น แล้วคนดี แสนมีค่า ผู้ฝากเสียงหาคู่ฟ้าระทม ช่างเร็วเกินไป เมื่อโรคร้ายเข้าใกล้ ให้คืนคม แฟนขับทั่วไป ใจคืนคม สุดละทมอะไรเสียบาน สีบาน จากเรา พี่จะรู้ไหมเล่า เศร้า สงสาร ลูกยังเฝ้ารอ พ่อกลับบ้าน คงไม่มีวันหวนย้อนกลับมา ขอดวง วิญญาณสู่สถานยิ่งใหญ่ ในชั้นฟ้า ขอองค์เทพไทย และเทวา ช่วยนำพาให้ขึ้นชิมปรี สี บาน จากเรา ตลบทั่วฟ้าทั่วรา ไม่เหมือนหน้า นี้ มันคง ศรัทธา ในตัวพี่ อย่าได้มีน้ำตาร่วงลิน หลับให้ สบาย อย่าคุณข้องมองใจ อย่าได้ทวิน แม้สิ้นสีบ้านไป มาลายสิ้น แฟนทั่วแผ่นดิน ไม่สิ้นอาลัย
หากดวงวิญญาณของสีบานวนเวียนอยู่แถวนี้คงจะได้ยินเสียงเพลงนี้จากใจของทูลแอะแห่
ครับผมก็
ครับ
ครับ
ตั้งใจแต่งให้เขาต้องก่อนที่เขาพอเขาเสียปั๊บผมก็เริ่มมีจิตใจอยากจะแต่งเพลงให้กับเขา
ครับ ครับ
นะฮะเพราะว่ารักกันมากศรีบานก็เคยเล่นลิเกด้วยกัน
ครับ
นะเคยเล่นลิเกด้วยกันอยู่คณะพิรศักดิ์บาเย
ครับ
นะแล้วตอนนี้เขาก็จากไปก็ใครจะไปก็บอกนะฮะเดี๋ยวผมแต่งให้ไม่เป็นไรนะฮะ
อ๋อยังครับ
คุณล็อก
ผมไม่อยากมี
มึงไม่ต้องหันมาทางนี้นะกูยัง
ผมไม่ชอบมีเพลงเป็นของตัวเอง
กูยังไม่ไป
ก็ขอบคุณพี่ทูลด้วยนะครับเป็นความรู้สึกดีๆนะครับจากเพื่อนถึงเพื่อน
ครับผม ครับ
นะฮะ
นะฮะก็ศิลปินยังมีอีกหลายคนด้วยกัน
ครับ ครับ
ครับ
นะฮะ
พี่สังดอกสะเดา พี่สังอยู่บนนี้แล้วปรบมือให้กับพี่ทูลสักครั้งหนึ่งนะครับ
เขา
ขอบคุณมากครับขอบคุณนะขอบคุณครับ
ครับผม ครับผม